ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
Kesehatan dan kebersihan. ภาษาอินโดนีเซีย ชุด สุขภาพและอนามัย ตอน อวัยวะและส่วนของใบหน้า สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะมาพบกับดิฉันอีกครั้งนะคะสารีค่ะกับรายการสอนภาษาอินโดนีเซีย ในชุดภาษาอินโดนีเซียนะคะด้านสุขภาพและอนามัยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงส่วนของใบหน้านะคะหรือว่าอวัยวะที่มีอยู่บนใบหน้าเรานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพนั่นแหละค่ะเราจะมาเริ่มต้นด้วยคำว่าใบหน้าก่อนแล้วกันนะคะคำว่าใบหน้านะคะ มีสองคำที่ใช้ได้นะคะคำแรกคือมุกะ นะคะ มุกะ มุ กะ มุกะ สะกดด้วย M U K A มุกะนะคะคือใบหน้าทั้งหมดเลย อีกคำหนึ่งก็คือวาจา นะคะก็แปลว่าใบหน้าเช่นกันนะคะ คำนี้จะสะกดด้วย W A J A H นะคะวาจานะคะถามว่าทำไมถึงมีสองคำอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะของภาษาอินโดนีเซียนะคะว่าหนึ่งความหมายจะใช้ได้หลายๆคำแล้วหลายๆคำนั้นก็สามารถที่จะทดแทนกันได้แต่บางกรณีก็ไม่สามารถทดแทนกันได้ในกรณีนี้สามารถทดแทนกันได้นะคะคือเรื่องของใบหน้าเราสามารถบอกว่ามุกาก็ได้หรือบอกว่าวาจาก็ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะส่วนของใบหน้ามีอะไรบ้างเริ่มต้นจากสิ่งแรกนะคะแน่นอนถ้าพูดถึงใบหน้าสิ่งนี้น่าจะนึกถึงเป็นอันแรกก็คือเรื่องตานั่นเองนะคะ ตาคือมาตา มาตา มาตานะคะมาตาสะกดด้วย M A T A อ่านว่ามาตามาตานะคะแปลว่าตา นะคะดวงตาก็ได้นะคะมาตา นะคะ ต่อมาค่ะใกล้ๆกับตาเรามีคิ้วนะคะ คิ้วเรียกอาลิส อาลิส อาลิสนะคะอาลิสสะกดด้วย A L I S นะคะอ่านว่าอาลิสนะคะบางคนบอกอาลิสมาตาก็ได้นะคะแต่ว่าเรียกสั้นๆว่าอาลิสเฉยๆนะคะก็คือ คิ้วนะคะ ในดวงตาเรานะคะมีส่วนประกอบหลายอย่างนะคะแต่ว่าดิฉันจะยกตัวอย่างแค่ส่วนที่สำคัญที่สุดของ ตาดวงตาก็คือลูกตานะคะ ลูกตาก็คือ bola mata นะคะ bola จริงๆคำนี้นะคะ bola คำนี้แปลว่าลูกบอล นะคะ bola ball นะคะแต่ว่า ถ้าพูดถึงของตานะคะเขาก็จะเรียกว่า bola mata จะแปลว่าลูกตาเพราะว่าลูกตาเรามีลักษณะกลมคล้ายๆลูกบอลเขาก็เลยเรียก bola bola สะกดด้วย B O L A bola mata นะคะ แปลว่าลูกตา เรามาดูส่วนอื่นกันบ้างนะคะพ้นจากตาไปแล้วลงมานิดนึงนะคะเราก็จะมาเจอจมูกนะคะจมูกเรียกว่า hidung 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 นะคะ hidung สะกดด้วย H I D U N G อีกครั้งหนึ่งนะคะ H I D U N G Hidung นะคะแปลว่าจมูกนั่นเองนะคะ Hidung อันนี้ถ้าพูดถึงลักษณะของโครงนะคะก็จะมีทั้ง hidung แบบโด่งกับ จมูกโด่งนะคะกับจมูกที่ ไม่โด่งแล้วกันนะคะในอินโดนีเซียเองก็มีคำศัพท์เหล่านั้นนะคะอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากทราบนะคะเอาเป็นว่า พูดแค่คำแล้วกันนะคะไม่ได้สะกดให้ก็คือเรียกว่า hidung mancung mancung แปลว่า จมูกโด่งนะคะ เอาแค่จมูกโด่งแล้วกันนะคะ Hidung mancung
สถานีวิทยุศึกษา
ลงมาจาก hidung นะคะลงมาจากจมูกนิดหน่อยเราก็จะมาเจอปากนั่นเองนะคะ ปากทั้งหมดเลยก่อนนะคะ ปากเรียกว่า mulut นะคะ mulut Mulut สะกดด้วย M U L U T นะคะอ่านว่ามู ลุด mulut นะคะแปลว่าปากนะคะ คำนี้นะคะนอกจากจะใช้สำหรับคำว่าปากซึ่งเป็นอวัยวะหรือว่าเป็นส่วนของใบหน้าแล้วเนี่ยนะคะ ก็สามารถนำไปใช้อย่างอื่นเช่น ท่านผู้ฟังพอเดาได้ไหมคะสามารถใช้ในกรณีไหน นึกถึงคำว่าปากที่นอกจากปากในร่างกายเราก็เป็นปากซอยใช่ไหมคะ ปากถ้ำแบบนี้นะคะสามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะเช่นปากซอย คำว่าซอยก็คือกัง กังนะคะปากซอยก็เป็น mulut gang นะคะปากถ้ำ ถ้ำคือ goa mulut goa นะได้เหมือนกันนะคะสำหรับคำว่าปาก ในปากนะคะหรือว่าส่วนของปากอันหนึ่งที่เห็นชัดก็คือริมฝีปากนะคะริมฝีปากเรียกว่า bibir bibir นะคะสะกดด้วย B I B I R bibir bibir นะคะแปลว่าริมฝีปากนั่นเองนะคะ bibir ต่อมาค่ะ ใกล้ๆกับปากนะคะ เฉียงขึ้นมานิดนึงนะคะก็เจอแก้มนะคะแก้มเรียกว่า ปีปี ปีปี นะคะปีปี แปลว่าแก้มนั่นเองนะคะ ขึ้นไปอีกนิดนึงค่ะขึ้นไปเราย้อนขึ้นไปข้างบนสุดเลยก็คือหน้าผาก นะคะหน้าผากเรียก dahi นะคะ dahi dahi นะคะสะกดด้วย D A H I dahi dahi นะคะแปลว่าหน้าผาก อ่าเรามาเก็บตกกันส่วนไหนบ้างที่ยังไม่ได้พูดนะคะก็คือฟันอ่าฟันอาจจะ ไม่ได้เห็น บนใบหน้านะคะแต่ว่าก็จะเป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งที่เมื่อเรายิ้มขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นฟันนะคะบนใบหน้าเรานั่นเองนะคะ ฟันเรียกว่า gigi นะคะ gigi gigi สะกดด้วย G I G I ระวังให้ดีนะคะออกเสียง G ในภาษาอินโดนีเซีย จะต้องออกเสียงเป็น G จริงๆไม่สามารถเทียบเสียงกับกอไก่ได้นะคะ ฉะนั้นไม่ใช่กิกิแต่จะเป็น gigi นะคะอันนี้แปลว่าฟันนั่นเองนะคะ ต่อมาขมับขมับสองข้างเนี่ยนะคะซ้ายขวาตรงใกล้ๆตานะคะจะเรียกว่า pelipis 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 นะคะสะกดด้วย P E L I P I S นะ pelipis นะคะคือขมับ แล้วก็ส่วนด้านล่างสุดนะคะของใบหน้าเราก็คือคางนะคะคางเรียกว่า dagu dagu นะคะสะกดด้วย D A G U dagu dagu นะคะอันนี้คือ คางนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือส่วนของใบหน้านะคะไม่ว่าจะเป็น mata นะคะ mata แล้วก็ hidung นะคะคือ จมูกนะคะแล้วก็ mulut นะก็คือปากนั่นเองนะคะ แล้วก็ bibir นะริมฝีปากที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องฟันนะคะคราวหน้าเราจะมาพูดกันเรื่องฟัน เราจะลองนำนะคะคำศัพท์เหล่านั้นเมื่อสักครู่นี้นะคะลองมาสร้างประโยคกันนะคะ เอาประโยคง่ายๆก่อนแล้วกันนะคะอาการเกี่ยวกับตานะคะอาการเกี่ยวกับตานะคะที่เป็นบ่อยนะคะก็คือเรื่องของแสบตานะคะเมื่อเราไปเจอฝุ่น นะคะหรือ
สถานีวิทยุศึกษา
มีเหงื่อละไหลย้อยมานะคะ เกิดไปอยู่ใกล้ๆตานะคะก็เกิดอาการแสบขึ้นมานะคะจะบอกว่าอย่างไรนะคะ ตาของฉันแสบนะคะคือ มาตา นะมาตาก็คือตาใช่ไหมคะแล้วก็ไซยะคือฉันในภาษาอินโดนีเซียเวลาบอกความเป็นเจ้าของนะคะ สามารถเรียงโดยนำ คำศัพท์ที่เป็นคำนามขึ้นก่อนนะคะแล้วก็ตามมาด้วยตัวเจ้าของฉะนั้นจะเป็นมาตาไซยา มาตาไซยานะมาตาไซยาแล้วก็แสบก็คือปริ ปริ นะคะปริสะกดด้วย P E R I H ปริ แปลว่า แสบนะคะถ้าเจ็บจะเป็น sakit ใช่ไหมคะแต่ถ้า perih นี่ เป็นอาการแสบ Mata saya perih Mata saya perih ท่านผู้ฟังลองออกเสียงตามดิฉันดูนะคะช้าๆทีละคำค่ะ Mata saya perih Mata saya perih Mata saya perih นะคะ คำต่อไปค่ะจะเกี่ยวข้องกับอาการที่เกิดขึ้นกับจมูกนะคะจมูกเนี่ย มีอาการหลายอย่างเหมือนกันนะคะที่เป็นบ่อยน่าจะเป็นคัดจมูกนะคะอาจจะไม่ได้เป็นหวัดแต่เราเกิดอาการคัดจมูกอาจจะเกิดจากการแพ้ก็ได้นะคะ อาการคัดจมูกนะคะหรือว่าจะบอกว่าจมูกของฉันเกิดอาการคัดจมูกขึ้นมาหรือฉันคัดจมูกอ่าแบบนี้นะคะถ้าในภาษาอินโดนีเซียจะบอกว่า Hidung saya mampet คือถ้าเรียงตามคำจะแปลว่าจมูกฉันคัดนะคะถ้าเรียงแบบนี้อาจจะไม่ตรงกับที่ภาษาไทยหรือว่าคนไทยชอบพูดกันนะคะจะบอกว่าฉันเกิดอาการคัดจมูกแบบนี้มากกว่านะคะอาจมูกของฉันนะคะก็จะเป็น Hidung saya Hidung saya นะคะ Hidung saya Hidung สะกดด้วย H I D U N G ใช่ไหมคะ Hidung แล้วก็ saya นะคะก็คือฉันจมูกของฉันเหมือนเดิมนะคะคือว่าถ้าบอกความเป็นเจ้าของนะคะแล้วจะสร้างในประโยคขึ้นมานะคะจมูกของฉันตาของฉันนะคะก็จะเป็นตาแล้วก็ตามมาด้วยคำว่าฉันนะคะ Hidung saya ก็จมูกของฉันนะคะประโยคก่อนหน้านี้จะเป็น mata saya ก็แปลว่าตาของฉันนะคะ Hidung saya นะคะแล้วก็เกิดอาการคัดจมูกขึ้นมาเขาเรียก mampet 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 นะคะ mampet นะคะสะกดอย่างไรสะกดด้วย M นะคะ A M P E T mampet นะคะลองกลับไปที่ list นะคะหรือว่ารายคำศัพท์นะคะที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้นะคะหรือว่าเรียนไปเมื่อต้นรายการนะคะคำเหล่านั้นเมื่อเราจะบอกว่าสิ่งนั้นเป็นของใครนะคะก็ตามมาด้วย saya ได้หมดเลยนะคะอย่างเช่นใบหน้าของฉัน muka saya นะคะหรือปากของฉัน mulut saya นะคะแล้วก็สมมุติแก้มของฉัน pipi saya นี้นะคะสามารถที่จะนำคำว่า saya ไปติดคำนั้นก็จะแปลว่าสิ่งนั้นอวัยวะนั้นหรือว่าส่วนของใบหน้านั้นของฉันนะคะ Hidung saya pipi saya แบบนี้เลยนะคะแล้วไม่มีคำว่าของใช่ไหมในภาษาอินโดนีเซียจริงๆก็มีนะคะแต่ว่าไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้นะคะเพราะว่ามันก็จะเปลืองที่หรือว่าเปลืองคำนะคะเปลืองพยางค์ขึ้นมามันจะทำให้คำมันยาวขึ้นมาฉะนั้นเขาก็ง่ายๆนะคะก็คือการที่นำคำศัพท์ที่เป็นคำนามแล้วก็ตามมาด้วยตัวเจ้าของได้เลยนะคะเรามาต่อกันนะคะเราจะนำคำศัพท์ที่เราเรียนกันต้นรายการนะคะมาสร้างประโยคกันอีกประโยคนึงนะคะก็คือเรื่องของแปรงฟันก็แล้วกันนะคะจะบอกว่าฉันแปรงฟันทุกวันนะคะ ฉันแปรงฟันทุกวัน ฉันก็คือ saya ใช่ไหมคะ แล้วก็แปรงฟันนะคะแปรงฟันจะเรียกว่า gosok gigi คำว่า gosok ก็คือแปลว่าขัดหรือแปรงนะคะ gosok
สถานีวิทยุศึกษา
สะกดด้วย G O S O K นะคะ gosok แปลว่าขัดหรือแปรงนะคะแล้วก็ฟันนะคะฟันก็คือ gigi gosok gigi Saya gosok gigi ถึงตรงนี้ก็คือหมายถึงฉันแปรงฟันนะคะแล้วก็คำว่าทุกวันอ่าจะบอกว่าทุกวันต้องพูดว่าอย่างไรนะคะคำว่าวันก่อนแล้วกันนะคะคำว่าวันคือ hari hari เมื่อสักครู่ได้พูดถึงพระอาทิตย์นะคะ matahari แปลว่าตาวันนั่นเองนะคะฉะนั้น hari เนี่ยแปลว่าวันนะคะแล้วถ้า hari สะกดด้วย H A R I นะคะแล้วเราจะบอกว่าทุกวันนะคะฉะนั้นต้องมีคำว่าทุกอย่างเงี้ยนะคะต้องใช้คำว่าอะไรนะคะทุกก็คือ setiap setiap นะคะสะกดด้วย S E T I A P setiap setiap แปลว่าทุกอะไรนะคะถ้าเป็นทุกวัน setiap hari นะคะสมมุติว่าเป็นอย่างอื่นเป็นคำนามอะไรก็ได้นะคะอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นหมอแล้วกันหมอทุกคน setiap dokter dokter ก็คือหมอใช่ไหมคะหรือสถานที่โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาล setiap ยังจำได้ไหมคะโรงพยาบาลคือ rumah sakit ฉะนั้นถ้าบอกว่าทุกโรงพยาบาล setiap rumah sakit setiap rumah sakit นะคะอันนี้คือทุกหรือเวลาอื่นก็ได้นะคะอาจจะไม่ใช่วันอาจจะเป็นชั่วโมงนะคะชั่วโมงคือ jam นะคะหรือจะมีจำนวนชั่วโมงสมมุติว่าพูดถึงเกี่ยวข้องกับการรักษาสุขภาพนะคะเมื่อเรารับประทานยานะคะอาจจะมีช่วงเวลาที่เราจะต้องทานยานั้นนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างเช่นทุกสามชั่วโมงนะคะทุกสามชั่วโมงทุกหกชั่วโมงแบบนี้นะคะเราก็สามารถใช้คำว่า setiap นี้เหมือนกันยกตัวอย่างนะคะสมมุติว่าทุกสองชั่วโมงนะคะทุกสองชั่วโมงก็จะเป็น setiap นะแล้วก็ตามมาด้วยสองก็คือ dua แล้วก็ชั่วโมงก็คือ jam setiap dua jam นะแปลว่าทุกๆสองชั่วโมงนะคะกลับมาที่คำศัพท์หรือว่ากลับมาที่ประโยคของเราเมื่อสักครู่นี้นะคะฉันแปรงฟันทุกวัน Saya gosok gigi setiap hari นะคะ setiap เมื่อสักครู่สะกดหรือยังสะกดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะก็คือ S E T I A P setiap เวลาอ่านนะคะจะอ่านเป็นสามพยางค์นะคะ s t yap setiap นะคะ setiap แปลว่าทุกๆเอาละค่ะท่านผู้ฟังลองออกเสียงตามดิฉันช้าๆนะคะทีละคำ Saya gosok Gigi setiap hari. Saya gosok gigi setiap hari. Saya gosok gigi setiap hari อันนี้ก็แปลว่าฉันแปรงฟันทุกวันนะคะอย่าลืมว่าเวลาเราจะพูดทุกอะไรก็ setiap อะไรแบบนี้นะคะเรามาดูอีกประโยคนึงแล้วกันนะคะจะบอกว่าฉันล้างหน้าก่อนนอนทุกครั้งนะคะฉันล้างหน้าก่อนนอนทุกครั้งหรือตลอดเวลานะคะเสมอแล้วกันนะคะฉันล้างหน้าก่อนนอนเสมอนั่นเองนะคะในภาษาอินโดนีเซียหรือว่าเรานำคำว่าใบหน้านะคะจะนำคำว่าใบหน้ามาสร้างประโยคกัน
สถานีวิทยุศึกษา
ฉันก็คือซายาเหมือนเดิมนะคะซายามีคำอื่นไหมสำหรับฉันมีนะคะท่านผู้ฟังแต่ว่ามันต้องดูว่าการใช้สรรพนามในภาษาอินโดนีเซียค่อนข้างจะมีความซับซ้อนนะคะพอสมควรเพราะว่าเราต้องคำนึงว่าคนที่หรือว่าผู้ผู้ฟังที่เราสนทนาด้วยเนี่ยเป็นใครนะคะอายุมากกว่าเราไหมนะคะหรือว่าอายุน้อยกว่าหรือว่าสนิทมากน้อยขนาดไหนนะคะนี่ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะต้องใช้สรรพนามอะไรนะคะแต่สำหรับไซยาสรรพนามนี้นะคะทำไมถึงใช้บ่อยคำนี้ก็คือสามารถที่จะใช้กับทุกระดับทุกความสัมพันธ์นะคะจะเป็นสนิทมากหรือไม่สนิทนะคะเราก็สามารถที่จะใช้คำว่าไซยาได้ตลอดนะคะเอาละค่ะกลับมาที่ประโยคเรานะคะไซยาแล้วก็การเรียงคำอาจจะไม่เหมือนกับภาษาไทยฉะนั้นดิฉันขอเสนอคำว่าล้างหน้าก่อนแล้วกันนะคะล้างหน้า ใบหน้าคือ muka ใช่ไหมคะทีนี้ถ้าล้างหน้าก็จะเป็น cuci muka นะ cuci แปลว่าล้างซักสระนะคะได้หมดเลยทำความสะอาดที่ใช้น้ำใช้สบู่อย่างเงี้ยนะคะ เราจะเรียกว่า cuci นะคะ cuci สะกดด้วย C U C I นะคะ C U C I อ่านว่า จูจี จู จี จูจีแล้วก็ใบหน้านะคะดิฉันเลือกคำว่ามุกะแล้วกันนะคะจริงๆวาจาก็ได้นะคะแต่ปกติแล้วส่วนใหญ่ ถ้าเป็นการล้างหน้าส่วนใหญ่จะใช้คำว่ามุกะ cuci muka นะคะ cuci muka คือล้างหน้า แล้วก็ ก่อนนอนนะคะคำว่าก่อนนอน เวลาเราจะบอกว่าก่อนเราจะใช้คำว่า sebelum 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 นะแปลว่า ก่อนหน้านะคะ sebelum สะกดด้วย S E B E L U M นะคะ sebelum แล้วก็นอนนะคะคือ tidur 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 สะกดด้วย T I D U R tidur sebelum tidur แปลว่าก่อนนอนนะคะ ล้างหน้าก่อนนอน cuci muka sebelum tidur นะคะ cuci muka sebelum tidur เมื่อสักครู่ที่บอกว่าประโยคนี้นะคะเรียงจะไม่เหมือนภาษาไทยเพราะว่า เมื่อเราจะพูดว่าสม่ำเสมอหรือตลอดเวลาแบบนี้เนี่ยนะคะ ถ้าในโครงสร้างประโยคในภาษาไทยคำเหล่านี้จะอยู่หลังนะคะ จะอยู่ด้านหลังของประโยคนะคะคือหลังจากคำกริยาผ่านไปแล้วแล้วแล้วเนี่ยนะคะ ค่อยไปใส่คำว่าเสมอ แต่ ในภาษาอินโดนีเซียคำว่าเสมอหรือว่าตลอดเวลานี้จะต้องอยู่หน้าคำกริยาที่หมายถึงนะคะ ฉะนั้นคำนี้นะคะคือสม่ำเสมอหรือ ตลอดเวลาก็คือ selalu selalu สะกดด้วย S E L A L U selalu selalu นะคะแปลว่าเสมอ วางไว้ตรงข้างหน้า คำกริยาก็คือ cuci muka ฉะนั้นล้างหน้าตลอดเวลาก็คือ selalu cuci muka แต่ไม่ได้ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงแต่จะเป็นตลอดเวลาก่อนนอนนะคะก็คือจะล้างหน้าก่อนนอนเสมอนะคะสรุปเป็นอย่างไรนะคะก็คือประธานประโยคฉันก็คือ saya แล้วก็เราขึ้นด้วยคำว่าเสมอก่อนนะคะคือตลอดเวลาก่อนก็คือ selalu selalu แล้วก็ล้างหน้าคือ cuci muka cuci muka แล้วก็ก่อนนอนก็จะเป็น sebelum tidur
สถานีวิทยุศึกษา
Saya selalu นะคะตลอดเวลา cuci muka นะล้างหน้า sebelum tidur ก่อนนอน Saya selalu cuci muka sebelum tidur อันนี้ก็เป็นการล้างหน้าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะรักษาสุขภาพเพราะว่าความสะอาดนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพอย่างหนึ่งนะคะท่านผู้ฟังลองออกเสียงตามดิฉันช้าๆดูนะคะสำหรับประโยคเมื่อสักครู่นะคะ Saya selalu cuci muka sebelum tidur ฉันล้างหน้าก่อนนอนเสมอนะคะ Saya selalu cuci muka sebelum tidur. Saya selalu cuci muka sebelum tidur นะคะฉันล้างหน้าก่อนนอนเสมอนะคะ Saya selalu cuci muka sebelum tidur เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้นำเสนอไปเรียบร้อยนะคะเกี่ยวข้องกับส่วนของใบหน้านะคะในใบหน้าเรามีส่วนอะไรบ้างนะคะเมื่อเกิดอาการนะคะเราก็สามารถที่จะใช้คำอะไรได้บ้างเมื่อกี้ถ้าเป็นตาแสบนะคะก็จะเป็น perih ใช่ไหมคะ Mata saya perih ถ้าเป็นจมูกเกิดอาการคัดจมูกขึ้นมาจะเรียกว่า mampet นะคะถ้าปวดฟันเดี๋ยวเราจะมีเฉพาะสำหรับฟันนะคะก็สามารถใช้คำว่าปวดยังจำได้ไหมคะคราวที่แล้วเราเรียนถึงคำว่าปวดก็คือคำว่า sakit นะคะแล้วส่วนต่างๆของใบหน้าเหล่านี้ถ้าเกิดอาการเจ็บขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถใช้คำว่า sakit นำหน้าได้ด้วยนะคะอย่างเช่นสมมุติริมฝีปากเราเกิดอาการเจ็บขึ้นมานะคะไปโดนอะไรมาหรือว่ามีแผลนะคะก็จะบอกว่า sakit bibir นะคะหรือที่ง่ายๆสุดก็คือปวดฟัน sakit gigi หรือปวดตาก็ได้ค่ะบางครั้งเราเกิดอาการปวดตาตาเมื่อยล้าเราใช้งานหนักมากนะคะ เกิดอาการปวดตาขึ้นมานะคะหรือเป็นผลพลอยได้จากอาการปวดศีรษะอีกทีนึงนะคะเกิดอาการปวดตาไปด้วยเลยก็เรียกว่า sakit mata นั่นเองนะคะ เอาละค่ะก็ฝากกันด้วยสำหรับส่วนของใบหน้านะคะคำศัพท์ในภาษาอินโดนีเซียที่เกี่ยวข้องกับด้านของสุขภาพและอนามัยสำหรับชุดนี้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะท่านผู้ฟังหมดเวลาลงแล้วค่ะเราจะมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะส่วนจะเป็นเรื่องราวอะไรติดตามฟังกันได้นะคะสำหรับสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะด้วยคำว่าซัมไปจุมปาดาสวัสดีค่ะ